อ๋อไม่มีเลย
ฝ้าไม่มีแล้วนะหายหมดแล้วนะไม่มีฝ้าเลยอะถุงใต้ตาก็ไม่มีละไม่หย่อนละ
ไม่มีมาใหม่
โอ้ดีจังเลยอะพีแพรก็ไม่มีฝ้าเลยอะโชคดีจังเลยอะ ไม่ต้องไปร้อยไหมไม่ต้องไปโบท็อกหน้า ทำงานหนักขนาดนี้ก็ไม่มีฝ้าเลย ไม่มีรอยที่กาเลยตึงหมดกระชับหมด ร่องคอเนินคอสังเกตดูคอนะคะจะเนียนเรียบเลยอะ จะไม่รู้เลยว่าอายุห้าสิบ เห็นไหมคะหลังมือก็เนียนเรียบเลยจะไม่มีเส้นเอ็นปูดๆนะคะ ดีจังเลยนอนก็หลับลึกนอนก็ไม่นอนเกลินนอนหลับลึก ผิวก็ใส ทุกอย่างดีหมดเลยอ่ะ ไม่อยากจะบอกว่า กลับมาเป็นสิบสี่สิบห้าปีที่มึงแตกเนื้อสาวใหม่เลยอ่ะ อิจฉาวะ อิจฉาตัวเองนะคะ น่ารักจังเลย
เอาเลยครับ
อ่ะยินดีกว่าอ่ะฉลองด้วยกันคุณพรพงษ์ทองทาเชิญ โอเคพีแพรลอยแก้ว อ้าวนี่กล้องอยู่ทางนี้เชิญด้วยกันนะคะ อร่อยจังเลยอ่ะเดี๋ยวมันลงก่อน พี่ชนันมาแล้วค่ะ อะ หมดแล้วอ่ะ อือหือบายบายเพจนี้สร้างเพื่อประโยชน์สำหรับผู้ผู้ผู้คนนะคะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์แชร์เลยค่ะ